Elite Supercar สวัสดีครับ คลิปนี้ผมพามาดูการเตรียมรถส่งมอบลูกค้ากันบ้างนะครับ หลาย ๆ คลิปเราปล่อยคลิปยกเครื่องโชว์แต่ไส้ในเครื่องทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่ครับเราพามาดูความสวยงามก่อนส่งมอบลูกค้ากันบ้างนะครับ คลิปนี้เข้ามาด้วยอาการน้ำมันเครื่องรั่วซึมแล้วก็เกียร์เข้าไม่ได้นะครับ ต้องยกเครื่องมาแก้ไขจุดที่เสียหายนะครับ ตอนนี้ทำเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าเตรียมมารับรถนะครับนี่ครับเราก็จะตรวจเช็คอีกรอบนึงนะฮะพร้อมทำความสะอาดตัวรถนะครับนี่พอลูกค้ามาเราก็จะให้ลูกค้า test อีกรอบนึงนะครับว่าใช้งานปกติไหมมีจุดไหนที่ยังมีปัญหาจะได้ทำการแก้ไขแล้วก็ส่งมอบอย่างสมบูรณ์ที่สุดนะครับนี่คือ Lamborghini Gallardo นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Elite Supercar Specialist นะครับเดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยความสวยงามของตัวรถคันนี้กันหน่อยแล้วกันนะครับ